สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับ วันนี้จะให้ดูความน่ารักของนกพงศกรบอสใหญ่แห่งเสียงวิหคนะครับ ความน่ารักของนกพงศกร ส่วนมากที่เราเห็นก็บ่อยครั้งนะ จะมีมุมมองต่างๆที่มากมายที่เราชมได้ตามสื่อต่างๆนะครับ หมอลำเสียงวิหคเนี่ยเป็นหมอลำที่ถือว่าตอนนี้มีชื่อเสียงแล้ว แล้วก็เป็นที่ชื่นชมและเป็นที่พูดถึงของใครหลายๆคน คนที่ไม่ชอบหมอลำก็กลับมาดูหมอลำนะครับ หรือหันมาชอบหมอลำเลยก็เป็นได้นะ นกพงศกรเนี่ยอาจจะไปเป็นที่ตอบโจทย์ให้กับใครหลายคน ที่ว่ามองว่านกพงศกรเป็นหมอลำคนรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นคนที่สามารถแสดงให้เห็นว่าวงการหมอลำเนี่ยมีอะไรที่แปลกตาและทันสมัยนะครับ จึงเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างที่เห็นในรูปที่ผมเอาให้ทุกท่านดูนะครับซอฟต์พาวเวอร์ของจริงก็คือการที่นกพงศกรเนี่ยไปปรากฏตัวตามงานต่างๆ แล้วเกิดปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นดังรูปนะ หลายท่านเนี่ยอยากให้บอสนกออกมาช่วงก่อนทำการแสดงแบบนี้นะครับ เพราะว่าน่ารักดีพ่อแม่บางคนไม่กล้าเดินไปนะครับ หน้าเวทีเพื่อจะขอเขาถ่ายรูป บางคนเขาขี้อายนะ เขาเรียกว่าแอบรักเล็กๆ เก็บไว้อยู่ข้างในแต่ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าแม้ที่จะขอถ่ายรูป เจอตัวจริงสตันกับความน่ารักนะครับ กับความหล่อกับความสวยของศิลปินในวง แต่ไม่กล้าที่จะไปขอถ่ายรูปก็มีเยอะแยะไป บางคนเขาไม่ได้มีโอกาสสัมผัสแบบนี้นะครับ ไม่มีโอกาสสัมผัสศิลปินที่เขารัก ก็ถือว่าสุดยอดมากๆที่นกพงศกรลงมาจับไม้จับมือกับแฟนคลับนะ นี่คือคนดังแล้วดังแล้วก็ไม่หยิ่งนะ สัมผัสได้เข้าถึงได้ ยิ่งทำตัวสูงแค่ไหน ยิ่งอยู่สูงแค่ไหนนะครับ ไม่ใช่ทำตัวสูงครับประธานโทษครับ ยิ่งอยู่สูงแค่ไหน ยิ่งต้องทำตัวให้เข้าถึงง่ายครับผมนะ แม่แม่สะออนหลาย เห็นคนหล่อน่ารักมากจ้า ตาฮักเนาะให้มีแต่คนฮักคนหอมๆจ้า พ่อจ๋าเป็นกันเองมากแบบนี้แหละครับ คนรักทั่วประเทศเลยค่ะ นกพงศกรนะ มีแต่คำว่ารักกับรัก ได้ใจ แฟนคลับเยอะมากๆเลยนะ สุดยอดมากๆ น่ารักมากมาย แอบมาหา FC ด้วยเซอร์ไพรส์สุดๆ อิจฉา FC หน้าฮ้านเด้นะครับ ขอให้พ่อจ๋าลูกจ๋าเป็นที่รักของ FC ตลอดไป ดาราท่านหนึ่งเนาะ <laughs> สะออนเนาะ มักหล่าตาฮักหลาย บอสนกสุดหล่อและน่ารักเป็นกันเองกับแฟนคลับ แฟนเพลงเสมอนะคะ น่ารักจ้า ขอให้เฮงปังๆ นะครับ คอมเมนต์คือถล่มทลายมากๆ เลยท่านผู้ชม คอมเมนต์คือแตกเลยนะครับ งานนี้สุดยอดเลยนะครับ น่ารักมากๆ เลย สะออนมากๆ นะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับนกพงศกร แล้วก็ทีมงานเสียงวิหคทุกๆ ท่านด้วยนะครับ ปีนี้เป็นปีของเสียงวิหคเลย สุดยอดมากๆ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ